มีตัวละครดิสนีย์ตัวหนึ่งครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกเลยนะ แต่ที่น่าแปลกก็คือ คนในฝั่งตะวันตกกลับแทบไม่รู้จักเลย เรื่องนี้แหละครับ เป็นหนึ่งในกรณีศึกษาที่แบบน่าทึ่งที่สุดของดิสนีย์เขาเลย ตัวเลขที่เห็นอยู่นี่ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่คือรายได้ต่อปีโดยประมาณนะครับ ที่แฟรนไชส์ของตัวละครตัวนี้ทำได้ โอ้โห แล้วนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมากๆ ของเรื่องราวในวันนี้ แล้วที่มันพีคไปกว่านั้นอีกก็คือว่า ความสำเร็จระดับนี้เนี่ยไม่ได้มาจากหนังหรือซีรีส์ทีวีเลยนะ แต่มาจากสินค้าลายเดียว ย้ำว่าลายเดียวล้วนๆเลยค่ะ ก็น่าคิดใช่ไหมครับว่า และทำไมล่ะทำไมคนส่วนใหญ่ในอเมริกา หรือกระทั่งโลกตะวันตก ถึงไม่เคยได้ยินชื่อตัวละครตัวนี้เลย นี่แหละครับ คือปริศนาที่เราจะมาไขคำตอบกัน เอาละครับ ได้เวลามาเปิดม่านเฉลยตัวตนของซูเปอร์สตาร์ลึกลับคนนี้กันแล้ว และนี่ก็คือ Duffy the Disney Bear ครับ เขาเป็นที่รู้จักกันในชื่อตุ๊กตาหมีแห่งความสุขและโชคดี ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย เขาคือตุ๊กตาหมีส่วนตัวของมิกกี้เมาส์ที่ Minnie เย็บให้ด้วยมือตัวเองเลยนะ แต่จุดที่มันพิเศษมากๆก็คือ เขาไม่ได้ดังมาจากหนังหรือทีวี แต่กลับกลายเป็นไอคอนหลักในสวนสนุกดิสนีย์ฝั่งเอเชีย เป็นหัวใจของแฟรนไชส์ดัฟฟี่และผองเพื่อนไปเลย ทีนี้ล่ะครับ เราจะพาไปดูเรื่องราวการเปิดตัวสองครั้งของเขา ที่มันแตกต่างกันแบบคนละขั้วเลย คือต้องบอกว่าเรื่องราวของดัฟฟี่เนี่ยไม่ได้เริ่มต้นแบบปูพรมแดงสวยหรูเลยนะครับ แต่จุดเริ่มต้นของเขาอยู่ในกองสินค้าลดราคาครับ ใช่แล้วฟังไม่ผิดหรอก ซึ่งมันต่างจากความสำเร็จในปัจจุบันแบบลิบลับเลย ดูตารางนี้สิครับ จะเห็นความแตกต่างแบบชัดสุดๆเลย ตอนเปิดตัวที่อเมริกาปี สองพันสอง นะครับ เขามีชื่อแค่ว่า The Disney Bear เรื่องราวก็คือ Tinkerbell เสกให้มีชีวิตขึ้นมา เป็นแค่ของที่ระลึกธรรมดาธรรมดา ที่สุดท้ายก็คือเจ๊งไม่เป็นท่าครับ ต้องเอาไปโละขายถูกๆเลย แต่พอตัดภาพมาที่การเปิดตัวใหม่ที่เอเชียในปี สองพันห้า ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยครับ ชื่อใหม่คือ Duffy มี story ใหม่ว่าเป็นของขวัญทำมือจาก Minnie จากของที่ระลึกดาดด้ากลายเป็นของที่มีคุณค่าทางใจ เป็นเพื่อนร่วมเดินทาง จนทำรายได้ระดับ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ต่อปีได้ครับ แล้วอะไรล่ะคือจุดเปลี่ยนสำคัญ อะไรคือปัจจัยที่ทำให้ดัฟฟี่ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้คำตอบก็คือ พลังของเรื่องเล่าครับ การสร้างเรื่องราวใหม่ที่มันกินใจและเข้าถึงอารมณ์คนดูนี่แหละ ประโยคนี้แหละครับ Minnie คิดว่าเขาควรจะมีของที่ระลึกพิเศษ เพื่อเตือนให้เขารู้ว่า มีคนรักเขามากแค่ไหนในขณะที่เขาออกทะเล แค่ประโยคสั้นๆ ประโยคเดียวนี้เอง คือหัวใจสำคัญที่เปลี่ยนทุกอย่างเลยครับ มันสร้างความผูกพันทางอารมณ์กับดัฟซี่ได้อย่างมหาศาล เรื่องราวใหม่เนี่ยเขาเล่าเป็น step เลยนะ เริ่มจากมิกกี้ที่เป็นกะลาสีเรือกำลังจะออกเดินทางไกล Minnie ก็เลยเย็บตุ๊กตาหมีให้ตัวหนึ่ง ไว้เป็นเพื่อนแก้เหงา แล้วมิกกี้ก็พกเจ้าตุ๊กตาหมีตัวนี้ ใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางทรงกระบอก หรือที่เรียกว่า duffel bag นั่นแหละครับ เลยเป็นที่มาของชื่อ Duffy จากนั้น Duffy ก็ได้กลายเป็นเพื่อนคู่ใจของมิกกี้ในการผจญภัยรอบโลก เห็นไหมครับว่าเรื่องเล่าแค่นี้แหละ ที่เปลี่ยนของเล่นธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรัก มิตรภาพ และการผจญภัยไปเลย พูดง่ายๆก็คือเรื่องราวใหม่นี้แหละครับ ที่มอบตัวตนและเป้าหมายให้กับตุ๊กตาหมีตัวนี้ มันเปลี่ยนสถานะจากแค่สินค้าชิ้นหนึ่ง ให้กลายเป็นเพื่อนที่มีคุณค่าทางใจ ซึ่งนี่คือสิ่งที่เวอร์ชันแรกไม่มีเลยแม้แต่น้อย พอตัว Duffy เองประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยดิสนีย์ก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นครับ อาณาจักรของเขาก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้น มีการเพิ่มตัวละครใหม่ๆ เข้ามาแบบมีกลยุทธ์ด้วยนะ ลองดูไทม์ไลน์นี้นะครับ จะเห็นเลยว่าการขยายอาณาจักรดัฟฟี่และผองเพื่อนเนี่ยเขาวางแผนมาอย่างดีเลย ไม่ใช่แค่เพิ่มตัวละครเข้ามามั่วๆ แต่ละตัวจะถูกเปิดตัวในสถานที่ที่ต่างกันไป มีความพิเศษเฉพาะตัวในแต่ละ park ตั้งแต่โตเกียว ฮ่องกง เซี่ยงไฮ้ ไปจนถึงรีสอร์ทอัลลานีที่ฮาวายเลยทีเดียว แล้วนี่ก็คือหน้าตาของเหล่าผองเพื่อนครับ แต่ละตัวนี่คือมี character และความสามารถเฉพาะตัวที่โดดเด่นมากๆเลยนะ อย่างเจลาโตนี่ก็เป็นแมวศิลปินจากอิตาลี ส่วน LinaBell ก็เป็นสุนัขจิ้งจอกนักสืบที่ฉลาดเป็นกรด การสร้างจักรวาลที่มีตัวละครหลากหลายแบบนี้นี่แหละครับ ที่ทำให้แฟรนไชส์มันแข็งแกร่งขึ้น และก็ดึงดูดแฟนๆ ได้กว้างขึ้นด้วย แล้วการสร้างจักรวาลที่น่ารักขนาดนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเล่าเรื่องให้สนุกอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือส่วนสำคัญของแผนธุรกิจที่ใหญ่มาก เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า อะไรคือกลไกเบื้องหลังความสำเร็จทางการเงินระดับนี้ นี่คือพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จของแฟรนไชส์นี้เลยครับ ข้อแรกคือการสร้างเรื่องเล่าที่ลึกซึ้ง เพื่อสร้างความผูกพันทางอารมณ์ ข้อ สอง คือเจาะกลุ่มเป้าหมายชัดเจนมาก นั่นคือผู้หญิงวัยผู้ใหญ่ที่เป็นนักสะสม ไม่ใช่แค่เด็กๆ ข้อ สาม คือการสร้างความ Exclusive และความหายาก ด้วยการจำกัดการขายในแต่ละ park เท่านั้น และข้อสุดท้ายคือกลยุทธ์ที่เรียกว่า Park as Media หรือสวนสนุกคือสื่อ พูดง่ายๆก็คือ ใช้สวนสนุกเป็นช่องทางหลักในการเล่าเรื่อง และเปิดตัวเพื่อนใหม่ๆ เพราะว่าแฟรนไชส์นี้คงไม่มีหนังใหญ่มาโปรโมทเหมือนตัวละครอื่นๆ กลยุทธ์นี้มันฉลาดมากเลยนะครับ การทำให้ตัวละครเป็นเหมือนสัญลักษณ์ประจำของแต่ละ park เนี่ย ดิสนีย์ได้เปลี่ยนของเล่นสะสมธรรมดา ให้กลายเป็นแรงจูงใจในการเดินทางไปเลย คือถ้าอยากได้ตัวละครตัวนี้ หรืออยากเจอเขาก็ต้องเดินทางไปที่สวนสนุกแห่งนั้นเท่านั้น ถ้าจะพูดถึงความนิยมของ Duffy ในเอเชียเนี่ยต้องบอกว่ามันมหาศาลจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะที่โตเกียวดิสนีย์ซีที่ความนิยมของเขาพุ่งสูงจนแทบจะเทียบเท่ามิกกี้เมาส์ซึ่งเป็นไอคอนระดับโลกเลยนะ แล้วจุดที่ตอกย้ำความสำเร็จนี้ได้ดีที่สุดก็คือ ในการฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของ Duffy ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ทางโตเกียวดิสนีย์ซีจะยกให้ Duffy และผองเพื่อนรับบทบาทเป็นไอคอนหลักของงานเลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วตำแหน่งนี้มีไว้สำหรับมิกกี้เมาส์คนเดียวเท่านั้น นี่คือปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย สุดท้ายแล้ว เรื่องราวของ Duffy ก็สอนบทเรียนที่สำคัญมาก ๆ เกี่ยวกับพลังของเรื่องเล่าเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อว่า มันจะมีความล้มเหลวอื่น ๆ อีกไหมนะ ที่จริง ๆ แล้ว รอแค่เรื่องเล่าดี ๆ สักเรื่องหนึ่ง มาปลุกปั้นให้มันกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้เหมือนกัน